นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่นี่ที่เดียว
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money
สนับสนุนโดย ช็อปปลอดภัยกับบัตรที่คุณ control ได้ บัตร Be First Digital ธนาคารกรุงเทพ
ดี Health Plus ความคุ้มครองสุขภาพคนเจนใหม่
พวกเราซื้อแล้ว เพื่อนๆซื้อกันหรือยัง
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Money Daily นะคะ ประจำเช้าของวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ เช้าวันนี้พบกับคุณเฉลิมพรและดิฉันอาทิตย์ระดาค่ะ
วันนี้นะครับตลาดหุ้นไทยก็ค่อนข้างทรงตัวนะครับเปิดตลาดมาก็ติดลบแล้วก็พลิกกลับมาบวกได้นิดหน่อยนะครับจนถึงตรงนี้บวกอยู่ไม่ถึงหนึ่งจุด เซ็ต Index หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จุดนะครับช่วงกลางสัปดาห์นี้ยังต้องติดตามกันทั้งเรื่องการประชุมกนง.ของบ้านเรานะครับรวมทั้งเรื่องของการโหวต เรื่องของ debt ceiling ของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับมีข่าวว่าตกลงกันเรียบร้อยแล้วแต่ต้องรอผลโหวตอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ และในช่วงสุดสัปดาห์ก็จะมีตัวเลขสำคัญนะคะ นั่นก็คือตัวเลข Non-Farm หรือว่าการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะบ่งชี้ถึงภาวะเงินเฟ้อของสหรัฐอเมริกาด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันสินทรัพย์อื่นๆค่ะก็มีการเคลื่อนไหวในกรอบที่ค่อนข้างแคบนะคะ รอดูสถานการณ์ต่างๆสำหรับบรรยากาศการลงทุนของตลาดหุ้นไทยค่ะ เรียกว่าขึ้นวันลงวันนะคะ ดังนั้นบรรยากาศการซื้อขายทั้งหมดนี้นะคะ เราจะวางแผนการลงทุนที่เหมาะสมอย่างไรค่ะ ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณวิริยาลาภพรหมรัตนารองกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ ไอ วี Global จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้ปัจจัยต่างประเทศหลายเรื่องโดยเฉพาะ debt ceiling ก็น่าจะคลี่คลายไปบ้างแล้วเนี่ยนะครับพอจะส่งผลบวกต่อตลาดหุ้นไทยให้ขยับขึ้นต่อได้อีกหรือเปล่าครับ
ก็คิดว่าน่าจะสนับสนุนไปบ้างเมื่อวานนี้แล้วนะคะ ก็เมื่อวานนี้เราบวกไปประมาณ สิบ จุดเนี่ย ก็มาจากปัจจัยเรื่องของ debt ceiling เป็นปัจจัยเด่นๆเลยนะคะ แต่ว่าในรอบของวันนี้น่าจะวนกลับมาที่ปัจจัยภายในมากกว่า เพราะว่าในรอบวันนี้เรามีปัจจัยภายในเป็นประเด็นหลักอะค่ะ อย่างเช่นเรื่องของตัวเลขส่งออกนำเข้าประจำเดือนเมษายนของไทยนะคะ
ครับ
เป็นปัจจัยหนึ่งที่จะประกาศวันนี้ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของการประชุม ของทางด้านการเมืองไทยอะค่ะที่พรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคจะมีการประชุมประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง
ฮะ
ตลาดก็จะโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งต่างๆแล้วก็เรื่องของตำแหน่งประธานสภารวมถึงความคาดหมายต่อการจัดตั้งรัฐบาลนะคะแล้วก็นอกจากนั้นในวันพรุ่งนี้เราก็เรื่องเราก็จะมีการประชุมกนง.ด้วย
ครับ
ซึ่งในรอบของการประชุมครั้งนี้ตลาดก็คาดหมายไปทางเดียวกันนะว่ากนง.กนง.น่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นโดยรวมของตลาดในรอบของวันนี้วันพรุ่งนี้จะอยู่ที่ปัจจัยภายในเป็นหลักค่ะ
ค่ะ
อืม
เรามองสถานการณ์เวลาที่เห็นภาพของการเคลื่อนไหวในกรอบเนี่ยนะคะ เราแนะนำนักลงทุนยังไงบ้างคะ เพราะว่าปัจจัยต่างๆก็ดูเหมือนว่าจะไม่ค่อยเป็นใจให้กับตลาดหุ้นไทยในการที่จะปรับตัวขึ้นแรงๆสักทีอะค่ะ
ก็มองว่ายังเป็นลักษณะของการแกว่งไซด์เวย์ค่อยๆไต่ระดับไปทางด้านบวกแต่ว่าไม่กว้างนะคะแล้วก็กรอบวันนี้เราประเมินเอาไว้อยู่ที่ระดับกรอบบนเนี่ยก็คืออยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ ถึงระดับประมาณ
ครับ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุดแล้วก็กรอบแกว่งก็จะอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ไปถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุดอะค่ะแต่เพียงแต่ว่าตัวของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรา
ครับ
rebound กลับมาจากจุด low ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ อะเพราะว่าจากจุดนั้นเนี่ยคือประเด็นการเมืองบ้านเราก็ดูแบบคือสร้างความกังวลนะคะแต่พอในรอบของการ rebound กลับขึ้นมาเนี่ยตลาดก็ยังคงเล่นเป็นกรอบ sideway แล้วก็ต้องไปติดตามเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็เสถียรภาพมากกว่าเพราะว่าตราบใดก็ตามถ้ายังมีการจัดตั้งรัฐบาลที่ตลาดยังยังคาดหวังอยู่เนี่ยและยังไม่ได้เนี่ยตลาดก็จะดึงเม็ดเงินเกี่ยวกับเรื่องของ foreign fund flow ที่จะไหลกลับเข้าบ้านเราเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะคะเพราะว่าตั้งแต่ในช่วงต้นปีเนี้ยเขาขายมาแล้วประมาณ
ครับ
เก้าหมื่นสองพัน ล้านนะคะแล้วก็เดือนพฤษภาคมขายมาประมาณ สองหมื่นแปดพัน ล้านแม้ว่าจะเป็นตัวเลขที่เยอะแต่ว่ายังไม่เยอะที่สุดนะคะเพราะประมาณมีนาคมก็ขายไปประมาณเกือบๆ สามหมื่นสองพัน ล้านเหมือนกันค่ะ
อืม พอจะมีเงื่อนไขหรือว่า scenario ไหนไหมครับ ที่จะทำให้ตลาดหุ้นขึ้นไปได้สำหรับปัจจัยภายในประเทศหมายถึงขึ้นแรงๆกว่านี้ครับ
ขึ้นแรงๆกว่านี้อะคะก็เรื่องการเมืองเป็นหลักเลยเพราะว่าถ้าการเมืองเนี่ยสร้างความชัดเจนได้ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลทีนี้ทีนี้ทำพอสร้างความชัดเจนเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลก็จะต้องวนกลับไปดูที่นโยบายอีกอะค่ะ
อืม
ทีนี้พอเป็นนโยบายเนี่ยส่วนใหญ่ที่เหมือนกับที่เมื่อตอนปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของคลังอะแล้วก็มีประเด็นเรื่องของการเก็บ
ครับ
capital gain tax หรือว่าภาษีของของของที่ได้ส่วนต่างจากราคาหุ้นนะคะแล้วก็อีกการหนึ่งเรื่องของการปรับขึ้นภาษีนิติบุคคลเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไอ้พวกนี้มันก็ยังคงเป็นปัจจัยกดดันเซ็ตอยู่ดีดังนั้นโดยรวมก็
อืม
โดยโดยรวมตลาดจะชอบเรื่องของความมีเสถียรภาพของรัฐบาล
ครับ
แล้วก็จะชอบอะไรก็ตามที่ผลักดันให้บริษัทจดทะเบียนมีกำไรที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ครับ
ค่ะ เราแนะนำในช่วงจังหวะ Sideway Up เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่ากรอบจะค่อนข้างจำกัดนี้ วางกลยุทธ์การลงทุนให้กับนักลงทุนยังไงดีคะพี่กอล์ฟ
กรอบใหญ่ที่ก๊อฟยังประเมินแค่ว่าเซ็ตยังเป็นแค่การ rebound ระยะสั้นนะคะ แล้วก็ตลาดยังเป็นแค่
ค่ะ
sideway กรอบใหญ่เลยอ่ะก็คือในกรอบด้านบนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุด แล้วก็กรอบอยู่การแกว่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ดังนั้นในลักษณะของการค่อยๆไต่ระดับไปทางด้านบวกเนี่ยถ้าคนมีต้นทุนที่ค่อนข้างแพงหรือว่าได้ระดับต้นทุนอยู่แล้วอ่ะก็ต้องคิดว่าจะยอมขายเพื่อเล่นรอบหรือเปล่านะคะ
ครับ
หรือว่าถ้าคนจะเก็งกำไรก็ต้องเก็งกำไรในในหุ้นที่ได้ธีมที่ได้เป็นประโยชน์อ่ะอย่างเช่นเรื่องของกนง.จะปรับดอกเบี้ยก็หุ้นธนาคารขนาดใหญ่ได้ประโยชน์ หรือว่าค่าเงินบาทที่อ่อนค่าจากดอลลาร์ที่แข็งค่าก็อันนี้ก็อาจจะเป็นธีมระยะสั้นนะคะ รวมถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการการเมืองบ้านเราเนี่ยนโยบายของก้าวไกลที่ออกมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นทางด้านบวกกับพวกคาร์บอนเครดิตนะคะ อี วี ชิปอิเล็กทรอนิกส์นิคมอุตสาหกรรมแล้วก็พลังงานสะอาด แต่ว่าจะเป็นลบกับพวกโรงไฟฟ้ารับเหมา ไอ ซี ที กลุ่มทุนผูกขาดค้าปลีกโรงพยาบาลแล้วก็ขนส่งด้วยดังนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกกลุ่มให้ถูกนะคะ
ครับ ตรงนี้จากกรอบที่พี่ก๊อฟบอก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ อยู่ตรงกลางพอดีเลย ถ้าใครอยากจะลงทุนเราแนะนำ top pick เป็นตัวไหนบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นในช่วงของเอ่อเอ่อที่แนะนำมาก่อนหน้านี้นะคะ แต่ว่ายังอยู่ใน paper ต่อก็จะเป็นกรุงไทยแบงก์เพราะว่าในวันพรุ่งนี้จะมีประชุมกนง.แล้วก็เขาเป็นแบงก์ที่ผลประกอบการออกมาเด่นในช่วงของไตรมาสหนึ่งนะคะ ก็จะได้ส่วนต่างจากอัตราดอกเบี้ยจากการปรับขึ้นดอกเบี้ยของของกนง.ค่ะ แล้วก็จะมีทางด้านของตัวเถ้าแก่น้อย อี เค เอช บี เอ็ม แล้วก็ ดับเบิลยู เอช เอ โดย ดับเบิลยู เอช เอ อาจจะมีความคาดหมายเป็นไปในเชิงบวกเกี่ยวกับเรื่องของการ rebalance ของ เซ็ต ห้าสิบ ในบ้านเรา แล้วก็ถูกคาดว่าตัว ดับเบิลยู เอช เอ เนี่ยอาจจะเข้าสู่ใน เซ็ต ห้าสิบ รอบนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่กอล์ฟค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้ไปตามกันต่อครับที่หุ้นแนะนำนะครับ วันนี้ทีมงานของเราคัดสรรมาฝากกันเช่นเคยจากหลากหลายโบรกเกอร์นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นอัปเดตกันที่ธนาชาติครับ วันนี้เลือกตัว เค เค พี Mint แล้วก็ Susco ครับ
กสิกรไทยมองไปที่ เอส เอ็น เอ็น พี ค่ะ ศรีนานาพรแล้วก็ ที ที บี ค่ะ
กรุงศรีเลือก ไอ ที ซี กับ จี เอฟ พี ที นะครับ
ทางด้านของ ไอรา นะคะ มองไปที่ ที เอฟ จี ค่ะ
และ เอ เอส แอล เลือกตัว Gulf ครับ
ช่วงนี้ราคาไก่ค่อนข้างจะดีนะคะ ก็เลยมีหุ้นแนะนำที่เกี่ยวข้องมาฝากกัน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเรากลับมาประเมินเศรษฐกิจไทยภายใต้สถานการณ์การเมืองณปัจจุบันกันค่ะ
ครับ
วารสารการเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่นี่ที่เดียว
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
วารสารการเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่นี่ที่เดียว
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
วารสารการเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่นี่ที่เดียว
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money
สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน
กลับมาติดตามรายการกันต่อนะครับ ช่วงนี้มีข่าวมาฝากกันเช่นเคย และข่าวประมาณนี้เนี่ยก็เอามาฝากกันแทบทุกวันนะครับก็คือเรื่องของการหลอกลวงต่างๆ
ค่ะ อืม
โดยทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ ก็ออกมาแนะนำเรื่องของจุดสังเกตครับว่าแอปพลิเคชันเงินกู้อันไหนเป็นเงินกู้นอกระบบ แล้วก็แอปพลิเคชันไหนเป็นแอปพลิเคชันปลอมครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้มีข้อแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสังเกตแอปพลิเคชันเงินกู้ว่าลักษณะแบบไหนเป็นแอปที่อยู่ในระบบได้รับการกำกับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยแบบไหนเป็นแอปเงินกู้นอกระบบหรือลักษณะใดเป็นแอปพลิเคชันปลอมนะครับเพื่อเป็นความรู้ป้องกันประชาชนไม่ให้ถูกหลอกจากมิจฉาชีพวิธีการตรวจสอบอย่างแรกสุดเลยนะครับที่สามารถทำได้ก็คือแอปเงินกู้ที่ถูกกฎหมายเนี่ยจะต้องเป็นแอปของบริษัทผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตจากธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งปัจจุบันนะครับมีผู้ได้รับอนุญาตที่เป็นสถาบันการเงิน สามสิบเก้า แห่งและที่ไม่ใช่สถาบันการเงินหรือที่เราเรียกว่า non-bank เนี่ยอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะกู้นะครับถ้าเป็นเงินกู้ในระบบเนี่ยผู้ปล่อยกู้ต้องได้รับอนุญาตก่อนเข้าไปตรวจสอบที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยว่าบริษัทดังกล่าวเนี่ยได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องตามกฎหมายจากแบงก์ชาติหรือไม่นะครับทั้งนี้ผู้ให้บริการที่ได้รับอนุญาตจะถูกกำกับโดยกฎหมายที่เข้มงวดจ่ายเงินกู้ให้เต็มจำนวนตามที่กู้และคิดอัตราดอกเบี้ยตามที่กฎหมายกำหนดคือสินเชื่อส่วนบุคคลต้องคิดดอกเบี้ยไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีสินเชื่อรายย่อยเพื่อการประกอบอาชีพหรือว่า Nano Finance ไม่เกิน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีบัตรเครดิตไม่เกิน สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยสามารถเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขการให้สินเชื่อของแต่ละรายได้ที่เว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยเช่นกันนะครับตามที่ปรากฏบนหน้าจอเลยอาจจะยาวนิดนึงลองเข้าไปที่เว็บไซต์ของแบงก์ชาตินะครับแล้วลองคลิกต่อเนื่องไปเพื่อหาข้อมูลเพิ่มกันนะครับ
ค่ะ ค่ะปัจจุบันก็มีหลายท่านนะคะอยากจะได้สภาพคล่องเพิ่มเติมนะคะแล้วก็อาจจะถูกหลอกสังเกตง่ายๆเลยนะคะเวลาที่ให้เงินมาจำนวนน้อยนะคะแล้วก็หลอกให้หลอกลวงเอาค่าธรรมเนียมจ่ายให้เขากลับไปเนี่ยนะคะกลายเป็นว่าเสียมากกว่าได้เนี่ยในกรณีแบบนี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นมิจฉาชีพนะคะไปดูกันต่อค่ะเรื่องราวของการดำเนินธุรกิจนะคะระหว่างประเทศกันบ้างล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารกรุงเทพแท็กทีมแบงก์เพอร์มาตาต่อยอดความสำเร็จ
อืม ครับ
แอล ซี on Blockchain ค่ะ คุณพิพัฒน์อัศมงคลผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยว่าธนาคารกรุงเทพได้พัฒนานวัตกรรมเดินหน้ารุกตลาดบริการ Letter of Credit บนบล็อกเชนหรือ แอล ซี on Blockchain มาเป็นส่วนสำคัญในการทำงานเพื่อให้บริการในเชิงพาณิชย์อย่างเต็มรูปแบบล่าสุดธนาคารได้ผนึกกำลังกับธนาคารเพอร์มาต้านำเสนอนวัตกรรมดังกล่าวให้กับลูกค้าซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีในการสนับสนุนให้บริษัทไทยโพลีเอทิลีนจำกัดหรือ ที พี อี บริษัทในกลุ่มธุรกิจ เอส ซี จี Chemical หรือ เอส ซี จี ซี ส่งออกเม็ดพลาสติกจากไทยไปอินโดนีเซียสามารถยื่นเอกสารเรียกเก็บเงินในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์สำหรับการขนส่งทางทะเลแบบตู้คอนเทนเนอร์ลดการใช้กระดาษลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเก็บตู้สินค้าชั่วคราวไว้ในลานภายในท่าเรือ ทำให้คู่ค้าในประเทศอินโดนีเซียได้รับสินค้ารวดเร็วขึ้น เป็นการเพิ่มโอกาสให้กับธุรกิจค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ทำธุรกิจอยู่นะคะและสนใจอยากจะใช้ธุรกรรมดังกล่าวสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์บริการลูกค้าธุรกิจ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง เจ็ด แปด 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 ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเพิ่มเติมนะครับให้กับผู้ประกอบการโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำเข้าส่งออกนะครับ มาดูกันต่อครับเรื่องของภาพรวมเศรษฐกิจกันบ้างช่วงนี้เราก็มีปัจจัยสนับสนุนเศรษฐกิจไทยหลายเรื่องเช่นเดียวกันก็ยังคงมีความเสี่ยงอย่างเช่นเรื่องของการเมืองที่ยังไม่ชัดเจนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็เป็นความเสี่ยงทางเศรษฐกิจด้วยเช่นกันนี่คือมุมมองจากทางด้าน เอส ซี บี อี ไอ ซี ครับ ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของ เอส ซี บี อี ไอ ซี นะครับมองเศรษฐกิจไทยยังได้รับแรงสนับสนุนสำคัญจากภาคการท่องเที่ยวและการบริโภคภาคเอกชนที่เติบโตได้ดีในช่วงที่เหลือของปีสอดคล้องกับตัวเลขเศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกที่เติบโต สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เร่งขึ้นจากไตรมาสก่อนหน้าในภาพรวมเศรษฐกิจไทยจะกลับสู่ระดับก่อนเกิดวิกฤตโควิดได้ในช่วงกลางปีนี้โดยจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติเร่งตัวตามการกลับมาของนักท่องเที่ยวจีนขณะที่นักท่องเที่ยวไทยก็มีแนวโน้มขยายตัวชะลอลงเล็กน้อยครับเนื่องจากเข้าสู่ช่วงโลซีซั่น นอกจากนี้การลงทุนและภาคการผลิตก็มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นในไตรมาสที่สอง อย่างไรก็ดี เอส ซี บี อี ไอ ซี ยังคงมุมมองมูลค่าการส่งออกสินค้าปีนี้ว่าจะมีการเติบโตที่ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ท่ามกลางความเสี่ยงด้านต่ำจากเศรษฐกิจโลกที่สูงขึ้นโดยคาดว่าการส่งออกในไตรมาสที่สองจะยังคงหดตัวจากปัจจัยฐานแต่จะเริ่มขยายตัวตามอุปสงค์ของจีนที่ปรับดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังของปีส่งผลให้ดุลบัญชีเดินสะพัดมีแนวโน้มเกินดุลในปีนี้ทั้งจากดุลการค้าและดุลบริการ ขณะที่ความไม่แน่นอนทางการเมืองนะครับก็เป็นความเสี่ยงในประเทศที่ต้องติดตามแม้ความน่าจะเป็นที่ฝ่ายเสรีนิยมจะได้จัดตั้งรัฐบาลเพิ่มมากขึ้นหลังทราบผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการแต่ยังมีความไม่ไม่ไม่แน่นอนอยู่สูงในกรณีฐานครับ เอส ซี บี อี ไอ ซี มองการเปลี่ยนผ่านรัฐบาลจะไม่กระทบกับทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยโดยคาดว่าจะเห็นผลกระทบด้านลบในไตรมาสที่สี่จากความล่าช้าในการประกาศใช้พรบงบประมาณประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่บ้างแต่คาดว่าจะกลับมาเร่งเบิกจ่ายได้ตั้งแต่ต้นปีหน้าพร้อมการผลักดันนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลใหม่ที่จะเริ่มส่งผลบวกต่อเศรษฐกิจครับ
ก็เป็นประเด็นที่ติดตามกันนะคะ แล้วก็มีอิทธิพลต่อเรื่องของการลงทุนในประเทศด้วยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ กลับมาติดตามเรื่องราวของ Green Business กันบ้างค่ะ
วารสารการเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่นี่ที่เดียว
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel ช่อง YouTube ข่าวสารเศรษฐกิจ ธุรกิจที่มียอดรับชมกว่า เก้า ล้านวิว ง่ายๆ แค่พิมพ์ค้นหาคำว่า Money and Banking Channel กด Subscribe และกดกระดิ่ง เท่านี้ทุกเทรนด์การลงทุนทั่วโลก ทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินและหัวข้อสัมมนาดีๆ ก็อยู่ใกล้แค่คลิก
วารสารการเงินธนาคารหนึ่งในผู้นำ Financial Media Platform มายาวนานกว่า สี่สิบ ปี นำเสนอข่าวสารครอบคลุมเศรษฐกิจการเงินการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ ด้วยข้อมูลที่ครบถ้วนแม่นยำส่งตรงถึงคุณทุกช่องทาง ครบทุกเรื่องเศรษฐกิจการเงินการลงทุนที่คุณอ้างอิงได้ที่นี่ที่เดียว
อัปเดตทุกความเคลื่อนไหวโลกการเงินการลงทุนไปกับ YouTube Money and Banking Channel
มาติดตามกันนะครับในช่วง Green Business บริบทใหม่
ค่ะ
ธุรกิจสีเขียวสู่ความยั่งยืนนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องของอุตสาหกรรมธุรกิจของบ้านเรานะครับที่กำลังจะเพิ่มความสามารถในการแข่งขันบนเวทีโลก โดยการสร้างความยั่งยืนขึ้นมาเป็นจุดขายนะครับ ลองไปติดตามจากรายงานชิ้นนี้ครับ
ประเทศไทยมีความเสี่ยงลำดับที่ เก้า ของโลกที่จะเกิดภัยพิบัติธรรมชาติจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สร้างความเสียหายในวงกว้างต่อเศรษฐกิจไทย ที่มีแนวโน้มที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นในอนาคต ดังนั้นหลายภาคส่วนต้องร่วมกันรับมือกับปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ที่จะไปสู่ Net Zero ทางรอดของมนุษยชาติ โดยเฉพาะภาคธุรกิจต้องวางแผนรับมือเพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตเหล่านี้ไปให้ได้ พร้อมหยิบวิกฤตนี้พลิกให้เป็นโอกาสเติบโต ควบคู่กับการดูแลสิ่งแวดล้อม สังคม และมีบรรษัทภิบาล สร้างธุรกิจให้มีคุณค่าอย่างแท้จริงได้ การแก้ปัญหาเรื่องความยั่งยืนไม่ใช่งานของใครคนใดคนหนึ่ง ต้องอาศัยความร่วมมือกัน ทั้งภาครัฐ ผู้กำกับดูแล นักลงทุน ภาคธุรกิจผู้บริโภคและสถาบันการเงิน เป็นส่วนสำคัญในการช่วยให้โลกใบนี้เปลี่ยนผ่านได้
ในประเทศไทยของเราครับพอพูดถึงเรื่องคาร์บอนเครดิตนั้นต้องเรียนว่าวันนี้เราได้มีกลไกการบริหารจัดการคาร์บอนเครดิตทำขึ้นมาเรียบร้อย อยู่ในการพิจารณานะครับของสำนักนายกรัฐมนตรีในการปรับ fine tuning อยู่ มีระเบียบการซื้อการขายการถ่ายโอนคาร์บอนเครดิตขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับและในปัจจุบันนั้นเนี่ยในตลาดคาร์บอนเครดิตที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั้นเนี่ยเรามีปริมาณ greenhouse gas ที่ได้รับการรับรองว่าเกิดขึ้นจริง ๆ แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ สิบสี่ ล้านตันนะครับมีโครงการเขาเรียกว่า ที วี อี อาร์ ครับหลายท่านอาจจะเคยได้ยินนะครับ Thailand Voluntary Emission Reduction เป็นโครงการที่จะมาประเมินครับว่าธุรกิจหรือกิจกรรมของเรานั้นเนี่ยมันปล่อยก๊าซเรือนกระจกมากแค่ไหน นั้นวันนี้ครับผมเชื่อมั่นในกำลังของพวกเราทุกคนที่อยู่ในนี้ ทุกท่านเป็นผู้นำองค์กร เป็นธุรกิจ เป็นในทุกๆ sector ที่เข้ามารวมตัวกันอยู่ทั้งในออนไลน์และอยู่ในห้องนี้ ผมเชื่อมั่นในศักยภาพของคนไทยที่จะทำให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สถานะ Net Zero จี เอช จี
ต้อง work ต้องทำงานร่วมกับคนที่เขามีเป้าหมายเดียวกับเรานะอันนี้ขออนุญาตพูดในมุมนี้ค่ะ work กับลูกค้าของเรานะคะที่เขามีเป้าหมายเดียวกับเรา และ work กับซัพพลายเออร์คนที่เป็นคนให้วัตถุดิบหรืออะไรกับเรา ว่าเธอก็ต้อง sustainable เหมือนกันนะ เธอต้อง apply concept ของ อี เอส จี และ sustainability เหมือนกัน สิ่งใหม่ ๆ เหล่านี้เนี่ยต้องคิดให้ได้ว่าถ้ามันสำเร็จเนี่ยมันจะสเกลหรือมันจะขยายกำลังการผลิตได้แค่ไหนนะคะต้องทำให้มันสเกลได้ด้วย สุดท้ายค่ะ low cost of financing ไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยถูกนะคะ ไม่ใช่แค่ดอกเบี้ยถูก เกิดขึ้นเนี่ยถ้าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนอกเหนือจากดอกเบี้ยถูกแล้วคือการวางแผน การเอาเงินทุนหรือสินเชื่อเข้ามาให้เหมาะกับจังหวะของตัว เหมาะกับ stage ของธุรกิจของตัว
ธุรกิจที่สามารถชนะใจผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน อาจไม่ได้มุ่งแสวงหากำไรเพื่อประโยชน์ของบริษัทเพียงอย่างเดียว แต่ต้องพัฒนาธุรกิจให้เป็นมิตรกับสังคม สิ่งแวดล้อมและโลก สนับสนุนให้เกิดความยั่งยืนระยะยาว โดยต้องเริ่มที่ทัศนคติเป็นอย่างแรก ว่าการพัฒนาอย่างยั่งยืนกับการเติบโตของธุรกิจต้องไปด้วยกัน นอกจากจะช่วยเสริมสร้างขีดความสามารถในระบบเศรษฐกิจแล้ว ยังช่วยรักษาความมั่นคงทางสังคม และสร้างความสมบูรณ์ของสิ่งแวดล้อมกลับมาได้
การจะสร้าง Impact ที่แท้จริงและการเติบโตที่ยั่งยืนเนี่ยมองแคบ มองสั้น และทำคนเดียวเนี่ยไม่ได้ ความร่วมมือจะแข็งแกร่งได้ ต้อง win-win กันทุกฝ่าย คือภาคีทั้งหมด สิ่งแวดล้อมและก็สังคมส่วนรวมเนี่ยไปด้วยกัน การเปลี่ยนแปลงรอบด้านที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนี้เนี่ยแท้จริงแล้วกำลังเปิดโอกาสทางธุรกิจใหม่ให้มากมายมากกว่า Circular Economy Green Economy Zero Emission Economy กำลังเป็น New S Curve Climate Tech Food Tech หรือ EdTech Education Tech เป็นเป้าสำคัญของกองทุน Venture Capital ที่มุ่งผลตอบแทนทางการเงินและผลกระทบเชิงบวกต่อการพัฒนาที่ยั่งยืน
ทางแบงก์ชาติเองก็ ตอบรับในเรื่องของคณะทำงานชุดนี้ ด้วยการออกที่เราเรียกว่า Green Direction Paper เมื่อตุสิงหาคมปีที่แล้ว อย่างน้อยเนี่ยจะทำให้ธนาคารสถาบันการเงินเนี่ยประเมินนะครับความเสี่ยงและโอกาสที่จะเกิดขึ้นจากการปล่อยสินเชื่อหรือ financing ได้นะครับเขามีความเสี่ยงอะไรบ้าง เขามีโอกาสอะไรบ้างในการดำเนินการธุรกิจอย่างนั้นนะครับ แต่สำคัญที่สุดคิดอย่างเดียวไม่พอครับ วัตถุประสงค์ที่ออก Direction Paper นี้ก็คือว่าตั้งใจและมุ่งมั่นให้สถาบันการเงินเนี่ยออกผลิตภัณฑ์นะครับหรือการให้บริการที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของการเติบโตอย่างยั่งยืนทางด้านสิ่งแวดล้อม ต้นปีที่ผ่านมาก็คือมีการไปเดินสายนะครับกับสถาบันการเงิน กับทางภาคธุรกิจ กับทางภาครัฐ เพื่อจะทำให้เรื่องที่เป็นนามธรรมตรงนี้เนี่ย จับต้องได้และเป็นรูปธรรมมากขึ้น
Sustainability ถือเป็น License to Grow หรือใบอนุญาตสำคัญ เบิกทางธุรกิจสู่ความยั่งยืน เป็นการเติบโตที่ทุกคนต้องการและมีคุณภาพมากกว่าเดิม ควบคู่ไปกับความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อม และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง เหลือเพียงทุกภาคส่วนหันมาผนึกกำลัง ลงมือทำเพื่ออนาคตของลูกหลานไทย
การสร้างธุรกิจในยุคปัจจุบันนะคะ ในหัวใจ Green Business เนี่ยนะคะ สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่ธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่นะคะ ท่านเองก็สามารถศึกษาแล้วก็นำมาปรับใช้กันได้ละค่ะ เพื่อพัฒนาธุรกิจให้ยั่งยืนมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้ค่ะ พรุ่งนี้ สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ